สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่ก็จะมาฟาร์ม mastery ของผลฟินิกซ์นะครับผมแล้วก็เราก็จะมาลงดันฟินิกซ์นะครับถ้าใครอยากดูแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ถึง30ไลค์เลยนะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง 70% แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย เปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่มีอัปเดต 17 part 2มาใช่ไหมทุกคนก็มีแบบผลฟินิกซ์ตื่นนะครับเป็นผลที่โคตรโกงเลยโอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาทำผลฟินิกซ์ตื่นนะครับผมทุกคนก็ได้จะรู้แล้วแหละว่าพี่จะมาทำผลฟินิกซ์นะครับก็หลังจากที่มันอัปเดตมาใช่ไหมพี่ก็ได้หาผลฟินิกซ์มาจนเจอแล้วนะครับทุกคน โอเคครับก็ไม่รอช้านะครับพี่ก็จะทำการกินผลฟินิกซ์เข้าไปเลยนะครับ ก็คือพี่หามาโคตรนานอ่ะการที่จะทำผลฟินิกซ์ตื่นนะครับต้องมี mastery 400นะครับผมเดี๋ยวพี่ไปขอฟาร์ม mastery ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่มีเลยแต่ว่าเกาะใหม่มันอยู่ตรงไหนวะน่ะ ก็คือพี่ เพิ่งเข้ามาดูเลยนะครับมันอัปเดตมาตั้งนานแล้วแหละนะแล้วพี่ก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าเกาะอยู่ตรงไหนโอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะใหม่เลยละกันนี่เกาะใหม่เลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เดินทางมาถึงเกาะใหม่แล้วนะครับก็มันอยู่ข้างๆเกาะบิ๊กมัมนะครับทุกคนพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็หามาตั้งนานแม่งเพิ่งมาเจอนะครับว่าอยู่ตรงนี้นะก็คือมอนตอนนี้ก็รีเวลเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ขอเซตจุดเกิดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่เพิ่งมาเลยนะครับไม่รู้อะไรเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็มันอัปเดตมาด้วยนะก็มีแบบบอก quest นะครับว่าเราต้องทำตรงไหนตรงนี้ก็คือแบบเราไม่รู้ใช่ไหมอ่ะเราก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ลองคลิกตรงนี้มันก็จะชี้ลูกศรมานะครับว่า quest มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไงมันอยู่ตรงนี้นะครับก็มาดูนะครับเลเวลก็ 2,200 นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มี 2,225 นะครับเดี๋ยวพี่ขอสำรวจเกาะนี้แป๊บนึงนะครับผมแล้วก็มันจะมีตรงนี้ด้วยนะทุกคนก็เป็นอัปเดตมานะครับเพื่อที่เราจะไปตีบอส อะไรนะ คาตาคุริปะถ้าพี่จะไม่ผิดนะครับก็ มันจะมีเป็น quest เสริมขึ้นมานะครับผมให้ตีมอนในเกาะนี้นะครับผมทุกคน500ตัวนะครับแล้วก็มันจะมีกระจกด้านหลังตรงนี้อ่ะเพื่อที่เราจะไปตีบอส คาตาคุริได้นะครับผมก็จะเป็นของอะไรนะมีผ้าคลุมกับ มันคล้ายๆหอกป่ะทุกคนถ้าพี่จะไม่ผิดนะครับก็น่าจะเป็นหอกนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการฟาร์มตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ mastery ของผลฟินิกซ์มานะครับผมเพื่อที่จะพี่จะไปลงดันนะครับ โอ้โห มาทุกคนเนี่ยพี่จะลากมันมาใกล้ๆนะครับแล้วก็ ใช้ไอ้นี้นะครับเขาเรียกอะไรวะ ล็อกฟินิกซ์นะครับอ๋อ พี่ยังไม่ได้อัพ stat เลยโอ้ว่าจะมาฟาร์มแต่ลืม re stat นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอแบบไปตี re stat แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่พี่รอมันตั้งนานก็ไม่ได้นะครับผมพี่ก็ได้ใช้โค้ด re stat ไปแล้วนะครับผมก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคน เพื่อใช้โค้ดนี้ re stat ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัพเป็น อะไรนะ น่าจะเป็นหมัดกับเลือดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะฟาร์ม mastery หมัดสายเอ้ยไม่ใช่หมัดสายฟ้าดิฟาร์ม mastery ผลปีศาจครับแล้วก็อัพ Blox Fruits ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้พี่ก็ไปเปลี่ยนเป็นหมัด Electric Cloud มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟาร์ม mastery กันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับทุกคนไปเจอกันที่เกาะเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่เกาะแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาฟาร์ม mastery ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ฟาร์มยากว่ะพี่ไม่ได้เปิดหาคีย์วะเนี่ย ลืมเปิดหาคีย์นะครับทุกคน โอ้โห มอนตีโคตรแรงเลยก่อนนี้อ่ะ ไม่ได้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี้แป๊บนึง auto lock นะครับไม่ใช่ auto lock ดิเขาเรียกอะไรวะ shift lock หน้าจอนะครับ ดูดิมอนตีโคตรแรงเลย โอ้โห สุดยอด เกาะใหม่ไม่โคตรเอาเลยทุกคนไม่โคตรแรงเลยดูดิ ตายแล้วเดี๋ยวพี่ขอใช้ skill นี่ มันเป่าให้มันเห็น damage ได้ใช่ไหมล่ะ อันไหนวะอันนี้ปะ เดี๋ยวพี่ลองดูนะครับ น่าจะเป็นอัปเดตใหม่มานะครับ นี่ไงเป็น damage ด้านซ้ายนะครับโหไม่โคตรฟินเลยเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา quest ขอฟาร์มตรงนี้สักครู่นะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันตอน mastery ครบ400เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ mastery ใกล้จะครบ400แล้วนะครับพี่ก็เอาคลิปมาจาก stream นะครับผมเพราะว่าพี่ stream ไปด้วยตอนนั้นนะครับก็ตอนนี้เราก็ฟาร์ม mastery ไปเรื่อยๆนะครับก็ mastery เป็น396แล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงเราก็จะได้ไป ซื้อชิปไปลงดันฟินิกซ์แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เหลือเป็น mastery เดียวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตีมอนตรงนี้ก็น่าจะใกล้ครบ400แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้มีน้องที่มาช่วยพี่ด้วยนะครับทุกคนก็ได้ฟาร์ม mastery ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมก็เป็นผลพระตื่นนะครับทุกคนแล้วก็จะให้น้องเขามาช่วยลงดันด้วยนะครับเพราะว่าพี่ลงคนเดียวน่าจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้ก็ได้จะได้แล้วมั้งเฮ้ยยังไม่ได้นะครับเหลือตัวหนึ่งนะครับขาดตัวเดียวแล้วก็จะได้ mastery แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลยนะครับว่าพี่จะไปลงดันไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่พี่ใกล้จะลงดันเลยละกันก่อนจะตัดไปตอนลงดันนะครับผมเราต้องมาคุยกับเจ้า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาคุยตรงนี้นะครับทุกคนก็อยู่หลังเกาะนะครับ ก็จะเป็น NPC นะครับเพื่อที่จะให้เรา คุยไปลงดันได้นะครับผมใครที่จะลงดันต้องฟาร์ม mastery ถึง400ก่อนนะครับแล้วก็มาคุยกับไอ้เจ้า NPC ด้านหลังเกาะนี้นะครับก็จะเสียเงินไปเท่าไหร่นะพี่เสียไป 1,000 fragment นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปลงดันกันเลยนะครับผม และตอนนี้พี่ก็ได้เอาเรือกล้วยของน้องเขานะครับขับมาที่เกาะตรงกลางนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไปลงดันกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ก็ขอไปลงดันกับน้องๆเขาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่พี่ลงดันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ลงดันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีเพื่อนพี่หนึ่งคนมาช่วยลงดันนะครับแล้วก็เป็นน้อง FC ที่ดูจาก stream นะครับคลิปนี้พี่เอาคลิปมาจาก stream นะครับผมก็ใครที่ดู stream แล้วก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพี่มาลงดันกันเลยนะครับผม ดันนี้พี่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เพราะว่ามีคนมาช่วยพี่แบกนะครับ ดูดิ แต่ว่าผลฟินิกซ์มันเท่นะครับทุกคนดูดิ มันขนาดไม่ awake ก็ skill สวยนะครับ แต่ว่ามันดูแบบไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะแต่ว่าถ้า awake ก็น่าจะโคตรโหดเลยนะครับ ทุกคนโคตรโกงเลย แต่พี่ก็ทำการใช้ skill ไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นตัวถ่วงเกินไปนะครับผมแต่น้องเขาก็มาช่วยพี่ลงดันนั่นแหละ เพราะว่าพี่จะได้ทำผลฟินิกซ์ตื่นนะครับ ทุกคนโคตรเท่เลยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะครับ ตอนนี้คลิปนี้พี่ขอทำเป็น skill ตื่น1 skill ก่อนนะครับ เพราะว่าการที่เราจะลงดันนะครับ มันต้องรอ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินใช้ fragment นะครับ หรือใครที่ถ้าเรารับคุยกับ NPC ตรงนั้นแล้วเรามาเล่ากับตัวมอนที่อยู่ตรงที่ลงดันปกติได้เลยนะครับ ทุกคน โอเคครับเดี๋ยวจังหวะนี้พี่ก็ขอทำการฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ฆ่ามอนเกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินทางมาเกาะต่อไปเลยนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน หน้าตามันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาเนาะพี่ก็ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างนะครับโอเค เดี๋ยวเราทำการฆ่ามอนไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้แบบไป เกาะอื่นแบบเร็วๆนะครับ ทุกคนโอเคครับ แล้วก็ผ่านเกาะนี้ไปอย่างง่ายได้นะครับผมดูดิ skill มันแบบมีอะไรไปด้วยนะมีปีกยังไงอ่ะมีประกายไฟด้วยโคตรเท่นะครับ ก็เราสามารถ awake ได้นะครับ เอ้ยแล้วทำไม มันต่างจากตัวอื่นวะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติมันจะมีแค่ปีกใช่ไหมล่ะตอนนี้ก็แบบพี่บินได้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นพี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็มันเหมือนพี่ awake มาแล้วนะครับแต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่ awake มายังนะก็หลงๆลืมๆไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะรีบจัดการมอนตรงเกาะนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ไปเกาะต่อไปเลยนะครับ ทุกคนและก็ตายไปกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ผ่านไปเกาะที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะบินไปเกาะที่3อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่บินยังเป็นนกฟีนิกซ์อยู่เลยทำไมตอนนี้มีแค่ปีกแล้ววะ หรือว่าพี่อ๋อพี่แปลงร่างนี่หว่าพี่ก็ลืมไปนะครับ ทุกคนก็หลงๆลืมๆนะครับ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็จะรีบปิดบัญชีเกาะนี้ไปนะครับ ผมเพราะว่าพี่จะได้ไปเกาะใกล้จะสุดท้ายแล้วมั้งถ้าพี่จะไม่บินนะครับเดี๋ยวเราปิดฉากไปเลยนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะปิดฉากแบบชิวๆนะครับ แต่ว่ามันมีเจ้าทะเลเกิดนะครับผมทำไมมันฟันเหลืองขนาดนี้วะเนี่ย อัปเดตมาใหม่นะฟันโคตรเหลืองเลย แต่ว่ามันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าฟันมันเหลืองเกินอ่ะแอดมินทำไมแม่ง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพี่ ตัดไปตอนไปอีกเกาะหนึ่งเลยแล้วกันนะครับแม่งเจ้าทะเลฟันโคตรเหลืองมาครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้บินมาถึงเกาะมารินฟอร์ดแล้วนะครับผม มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะมีบอสอยู่ด้านในนะครับ ทุกคนแต่ตอนนี้เราก็แบบมาฆ่าเลือกเจ้ามันก่อนนะครับโอ้โหแล้วมีเจ้าทะเลเกิดมาด้วยดูดีทุกคนดูดันนี้แม่งโคตรอลังการเลยนะครับมีเจ้าทะเลด้วยแล้วดูบอสมันนะครับ skill โคตรสวยเลยนะครับ ทุกคนก็พี่เอาพระตื่นมา2คนนะครับ น่าจะไหวเลยมั้ง ก็เคยแบบถ้าพี่ลงคนเดียวน่าจะไม่รอดนะครับผมก็มีพระ2คนน่าจะรอดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่บอสตุยเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำการเสียเวลานะครับ ไปเลย ครับตอนนี้บอสใกล้จะตายแล้วนะครับผมก็โดนพระทั้งสองตัวลุมเซิงไปนะครับบอสน่าจะตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปจัดการลูกกระจอกมันนะครับนี่ไงบอสตายไปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาแบบฆ่าลูกกระจอกมันนะครับเจ้าทะเลเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับก็คือแบบตีมอนในเกาะไปนะครับเพราะเจ้าทะเลมันแค่มาป่วนนะครับผมถ้าใครรีบๆลงดันก็ไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นะครับ ก็เราก็มาตีมอนตอนนี้ให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้จบดันไปแบบชิวๆนะครับเพราะว่ามีคนมาแบกพี่นั่นเองใครที่อยากจะ พาพี่ลงดันก็พามาได้นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็หน้าจอเหลืองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาเวก skill เลยนะครับ รอบแรกมันจะเป็น skill อะไรพี่ก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เป็น skill Z นะครับ500 fragment นะครับพี่ก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับทำการ awake มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันนิดหน่อยนะครับทุกคน skill มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่ขอรับ add ก่อนนะครับ ก็ skill เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อัพ skill Z มาครับนี่ไงเป็นปีกขึ้นมาเลยนะครับทุกคนโคตรเท่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเลยนะกันนี่โอ้โหไฟโคตรอลังการโคตรหล่อเท่นะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่นะละกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเด้อทุกคนไปละ